ค่ะป้าสุจะให้ดูนะคะ จบแถวนะคะ จบแถวเราก็ อันนี้โซ่สองได้ไหมคะ เรานับหนึ่งสองสามจุดที่สามของโซ่นะคะ จบแถวแบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งครั้งล็อกนะคะเลื่อนห่วงหนึ่งห่วงค่ะ เสร็จแล้วเราก็โซ่สามนะคะ เป็นหลักแรก เราจะทำตรงนี้สามหลักนะคะ พันหนึ่งครั้งอีกสองหลักค่ะ หลักที่สองตรงกลางเราจะทำเป็นปุ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม โดยใช้โซ่สามค่ะ แล้วก็แทงตรงจุดนี้ แทงผ่านจุดนี้ทำ ซี ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกหนึ่งหลักค่ะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่งค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมด้านนี้นะคะ พันหนึ่งครั้งสามหลักตรงกลางมีปุ่มนะคะ หนึ่งครั้งสองครั้งมีปุ่ม โซ่สาม แทงจุดนี้ค่ะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกหนึ่งหลักค่ะ เสร็จแล้วได้หน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะทำพันหนึ่งครั้งหนึ่งหลักลงในช่องถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกหนึ่งหลักค่ะ แบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ได้หนึ่งช่วงลายนะคะ เราจะทำถักช่องนี้ต่อไปก็เป็นแบบนี้นะคะ ป้าสุทำให้ดูอีกนิดนึง หนึ่งค่ะ สองค่ะ โซ่สามนะคะ ทำปุ่ม แบบนี้ค่ะ แล้วก็สามค่ะ โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกสามหลักค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สองมีปุ่ม หนึ่ง สอง สาม มีปุ่มนะคะ แล้วก็หลักที่สามเป็นพันหนึ่งครั้งปกติค่ะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งในช่องถัดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เป็น V โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกหนึ่งหลัก ตอนนี้เราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นชัดๆนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ถักต่อเลยค่ะ แบบนี้นะคะ รอบเลยนะคะ รอบของตัวเสื้อนะคะแล้ว